และที่นี่คือแอนฟิลด์นะครับ บรรจุคนได้มากกว่า 62,000 คน บริเวณริมแม่น้ำเมอร์ซี่ไปครับหน้าตาแบบนี้เลยครับนี่สามารถเห็นบรรยากาศสองข้างหน้า
Photography and filming.
These buoys follow the International Maritime.
เจ้าของเพลงฮิตอย่าง Halfway to Paradise นอกจากโลกภายนอกที่ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องเป้ลุยโลกนะครับ วันนี้ผมอยู่กันที่ลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้ผมก็มีเวลาว่างทั้งวันนะครับ มาถึงเมื่อคืนตอนเมื่อเช้าสิเมื่อเช้าตอนตี 4นะครับ เดินทางมาจากกลาสโกว์สกอตแลนด์มาถึงลิเวอร์พูลแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นสนามฟุตบอลนะครับ แล้วก็วง Beatles นะครับก็คือวงนักร้องที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่นิยมแล้วก็ถิ่นกำเนิดของเขาก็อยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าโรงแรมของเราอะครับอยู่ใกล้กับ พิพิธภัณฑ์ คือพิพิธภัณฑ์ตรงนี้เลยครับ คือพิพิธภัณฑ์ของวง Beatles นะครับ แล้วก็โชคดีมากเลยครับ โรงแรมของเราอยู่ตรงนี้ คือเดินข้ามคลองมาก็ถึงเลย ติดกับแม่น้ำแล้วก็ติดกับสถานที่ที่เราจะโชว์ในวันพฤหัสนี้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ที่เราเห็นอยู่คือแม่น้ำเมอร์ซี่นะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลตรงนี้นะครับ ผมมาเป็นครั้งที่ 2 แล้ว แต่ว่าครั้งแรกที่ผมมาคือแค่มาเที่ยวเฉยๆ ที่ที่เราอยู่ตรงเนี้ยครับเป็นที่ที่คนจะมาท่องเที่ยวเยอะมากไม่ว่าจะเป็นตึกราบ้านช่องที่มีสีสันสวยงามนะครับ เพราะว่าติดกับแม่น้ำมีสีส้ม ถือว่าเป็นสถานที่ที่แรกที่ตึกมีความโดดเด่นเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็มีมหาวิหารโบสถ์ที่ใหญ่เป็นอันดับ 5 ของอังกฤษนะครับในยุโรป ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปวันนี้ถ้ามีเวลานะครับ ที่แรกที่เราจะไปในวันนี้ก็คือสนามฟุตบอลที่ลิเวอร์พูลแฟนคลับนะครับ ชื่อว่าสนามฟุตบอลแอนฟิลด์นะครับ ซึ่งผมซื้อตั๋วออนไลน์ไว้เพื่อที่จะเข้าไปชมสนามฟุตบอลในเวลาตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้อากาศก็ดีมากครับ 9 องศาเอง ไม่หนาวมากแล้วก็ไม่ร้อนมาก เดี๋ยวผมจะนั่งรถบัสไปจากโรงแรมไปถึงที่นู่น ตอนนี้เที่ยงแล้ว มีเวลาชั่วโมงครึ่งสบายๆครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีรถบัสนะครับ ก็รอรถบัสหมายเลข 26 เพื่อที่จะไปที่สเตเดียมนะครับ เราสามารถจ่ายค่าโดยสารด้วยบัตรเครดิตนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่รถบัสจะเข้าท่าแล้วนะครับ ไปลุยกัน เราก็ขึ้นมานั่งบนรถบัสแล้วนะครับ รถบัส 2 ชั้น ข้างบนก็สามารถมองเห็นวิว 360 องศาเลยครับ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้นะครับมีเวลาว่างตอนเช้าผมจะมาเดินเล่นที่นี่ มีรูปปั้นให้ถ่ายรูปเยอะแยะแล้วก็พิพิธภัณฑ์ และที่นี่คือแอนฟิลด์นะครับ สนามฟุตบอลที่เป็นเหย้าของทีมลิเวอร์พูลนะครับ บรรจุคนได้มากกว่า 62,000 คน เป็นสนามที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษอันดับที่ 5 ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องหาจุดนัดพบสำหรับไกด์ก่อนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ถึงเวลานะครับ รอเวลาอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง และเราก็เข้ามาเช็คอินข้างในแล้วนะครับ ก็คือเราก็โชว์ตั๋ว booking นะครับ ที่เราได้ book ไว้ในเว็บไซต์ แล้วก็มารับ wristband สีเหลืองได้ที่นี่นะครับ ทางเข้าจุด information นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อ ทัวร์มานะครับ ก็สามารถมาซื้อทัวร์ที่นี่ได้อยู่ที่ 27 พาวนะครับ ก็ราคาพอๆกับในเว็บไซต์เลย แต่ถ้าจองมาก็จะดี เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันที่เรามาคนอาจจะเยอะ หรือทัวร์อาจจะเต็มนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในที่จะพาทัวร์แล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเขาก็จะแจกเครื่องบรรยายเกี่ยวกับสนามข้างในนะครับ ซึ่งโชคดีมากเลยที่นี่เขามีภาษาไทยด้วยโอ้ตื่นเต้นจังจะได้เข้าไปในสนามที่ใหญ่ที่สุดในเมืองลิเวอร์พูลแล้วนะครับ เก่าก่อนที่จะปรับปรุงมาเป็นแบบใหม่นะครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทัวร์สนาม ลิเวอร์พูลนะครับ เสร็จแล้วต่อจากนี้เราก็จะไปกันที่ Castle ลิเวอร์พูลนะครับ เป็น castle ที่ใหญ่ที่สุดในลิเวอร์พูลและก็สวยอลังการมากครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์จากตรงนี้ไปสาย 26 ครับผม เต็มอิ่มกับสนามฟุตบอลแล้วนะครับ ไปกัน นี่แหละครับข้างหลังผมเนี่ยครับ อันนี้คือทางเข้านะครับ เมื่อกี้ผมไปลงรถบัสอีกข้างหลัง castle ก็เลยต้องเดินอ้อมมา โอ้ดูกันทุกคนครับ และนี่คือปราสาทลิเวอร์พูลที่ใหญ่ที่สุดใน UK นะครับในสหราชอาณาจักร และใหญ่ที่สุดในโลกเป็นอันดับ 5 และที่เราเห็นอยู่นี้นะครับก็คือวิหารจัดเป็นสถานที่จัดงานศิลปะอันงดงามนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองลิเวอร์พูลนะครับ ที่แห่งนี้สามารถเข้าไปชมได้ฟรีครับผม แต่ว่าเขาจะปิดตอน 6 โมงเย็น ตอนนี้ 4 โมง 5 โมงแล้วเขาใกล้จะปิดแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับ นี่ทุกคนอลังการมากครับนะครับ เราก็เข้ามาข้างในตัวอาคารของ castle แล้วนะครับ ข้างในบรรยากาศคือใหญ่มากทุกคน และนี่คือตรงกลาง อลังการจริง ๆ ครับ ทุกคนครับจะเห็นได้ว่าโบสถ์แห่งนี้นะครับ ซึ่งมีความสูงมากๆ เป็นโบสถ์ที่ใหญ่อันดับที่ 5 ของโลก และเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดใน UK ซึ่งถ้าเรามองแล้วก็คือสวยมากทุกคน ถึงว่าทำไมใช้เวลาสร้างตั้ง 75 ปีไปเดินไปดูข้างหน้ากันต่อครับ และตรงนี้นะครับที่เราเห็นอยู่ก็คือเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นรูปปั้นของพระเยซูนะครับ อยู่ด้านบนสุดแล้วก็มีรูปปั้นของวิธีกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งจะลงด้วยสีทองสลับกับสีน้ำตาลแดงนะครับ เป็นงานที่ละเอียดมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร โบสถ์ชื่ออะไรนะครับ แต่ว่ามันเป็นโบสถ์ที่เป็นโบสถ์ค่อนข้างที่จะร้างนะครับ แล้วก็มีงานศิลปะให้เราไปถ่ายรูปกัน เดินจากตรงนี้อีก 9 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผมตอนนี้ ข้ามถนนก่อน ที่นี่ขับรถเหมือนบ้านเรานะครับ เวลาจะข้ามถนนเราก็ต้องมองทางขวาก่อน และเราก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับโบสถ์ที่ผมว่านะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าชื่ออะไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน ซึ่งวิหารแห่งนี้นะครับ เป็นวิหารที่อยู่ใจกลางเมืองเลยครับ แล้วก็น่าจะไม่ให้คนเข้าไปด้วยวันนี้ หรืออาจจะปิดแล้วนะไปเดินสำรวจรอบๆกันดีกว่า ทุกคนครับโบสถ์คือเขาปิดนะครับ เราไม่สามารถเข้าไปข้างในได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถถ่ายวิดีโอจากข้างนอกได้ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่ไม่มีหลังคา ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ หน้าทางเข้าก็จะมีรูปคนทหารสองคนกำลังจับมือกันในดงดอกไม้นะครับ น่าจะสื่อสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง ผมเจอร้านอาหารไทยอยู่ตรงข้ามโบสถ์ เราไปกินกันดีกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้ท้องผมร้องแล้ว หิวข้าว อยากกินกะเพราไม่รู้ว่าเขาจะมีร้านกะเพรา มีกะเพราหรือเปล่า ไปดูกันครับ ผมได้ทำการสั่งข้าวซอยไก่ไป แต่ว่าเขาให้ข้าวเกรียบมาด้วย เรามากินชิมข้าวเกรียบก่อน เรียกน้ำย่อย อร่อย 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 ได้มาแล้วนะครับข้าวซอยไก่ครับหน้าตาแบบนี้เลยครับให้ ก่อนอื่นเราต้องบีบมะนาวเข้าไปก่อน มะนาวตก รสชาติจะเหมือนที่ไทยไหมเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ จานนี้ตกราคาอยู่ที่ 12 พาวนะครับหรือประมาณ 500 บาท ชิมแค่น้ำก่อน หวานมาก ไม่ผ่านครับ ไม่อร่อยเลย หวาน สู้ที่ลอนดอนไม่ได้ที่ลอนดอนอร่อยมากข้าวซอยที่นี่หวานมากหวานแบบหวานเจี๊ยบเลยครับเต็ม10คะแนนผมให้แค่5คะแนนพอ เพราะว่ามันหวานเกินไป เหมือนแกงมัสมั่นเลย อยากได้น้ำปลากับพริกเพิ่มมาก ไม่ได้รสชาติข้าวซอยเลยครับ จบไปแล้วนะครับอาหารไทยซึ่งเป็นข้าวซอยที่หวานมากๆหวานแบบต้องขอพริกมาเติม3รอบถึงจะอร่อยขึ้นแล้วก็น้ำปลาเพิ่มอีกครับผมต่อไปเราก็จะมาเดินที่ถนนคนเดินแห่งนี้นะครับ ถนนคนเดิน อากาศเริ่มเย็นแล้วผมว่าผมเดินไปเรื่อยๆแล้วก็เดินกลับโรงแรมเลยดีกว่าเพราะว่าวันนี้ใส่เสื้อแค่นี้มาไม่ได้ใส่เสื้อที่แบบกันหนาวมากเท่าไหร่ เราก็ถึงโรงแรมแล้วนะครับข้างนอกอากาศหนาวมากวันนี้ผมไม่ไหวก็เลยกลับมานอนเอาแรงที่โรงแรมก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวกันในเมืองลิเวอร์พูลแต่เช้าครับ ขอตัวไปนอนก่อนนะ หลับละ เช้าวันใหม่ที่ลิเวอร์พูลนะครับและตอนนี้ผมก็อยู่ที่ใจกลางเมืองลิเวอร์พูลซึ่งโรงแรมของเราอย่างที่บอกเมื่อวานนะครับอยู่ใกล้กับสถานที่จัดแสดงคือชื่อว่า M&S Bank Arena ข้างหลังผมนี่นะครับแล้วก็โรงแรมผมอยู่เดินมาแค่2ไม่ถึง1นาทีนะครับผมจะพาไปเดินดูบุคคลสำคัญที่ทุกคนในยุค 90 ต้องรู้จักคือวง Beatles นะครับก็คือนักร้อง 4 คนมีต้นกำเนิดมาจากลิเวอร์พูลและวันนี้ผมจะพาเดินจากโรงแรมแค่ข้ามคลองไปนะครับแค่นั้นเองก็ถึงพิพิธภัณฑ์ของเขาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเดินข้ามสะพาน Beatles นี่ทุกคนเดินไม่ถึง 2 นาทีจริง ๆ นะ คนมาเที่ยวกันเยอะมากเลยครับ เราก็อยู่หน้าทางเข้าตรงนี้แล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะตามรอย แต่ว่าเรายังไม่ได้ book ตั๋ว ถ้าใครอยากจะเข้าไปนะครับ สามารถ book ตั๋วที่นี่ได้นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินไปเที่ยวรอบๆกันดีกว่า เพราะว่าผมอยากจะไปถ่ายรูปกับวงนี้แบบทองสำริดที่เป็นอนุสาวรีย์ไว้อยู่ตรง ริมแม่น้ำนะครับ ใช้เวลาเดินจากตรงนี้ก็ประมาณ 15 นาที เดี๋ยวเราเดินไปกันครับ และที่เราอยู่ตรงนี้นะครับเป็นที่เช็คอินที่ฮิตที่สุดในย่านลิเวอร์พูลคือ Albert Dock นะครับ เพราะว่าที่นี่เต็มไปด้วยร้านอาหารที่พักพิพิธภัณฑ์ สถาปัตยกรรมสวยๆ ในย่านนี้ก็คือเป็นย่านอาคารที่เก่าแก่นะครับ แล้วก่อสร้างด้วยอิฐปูนแห่งแรกในอังกฤษที่มีสีแดง และยังได้รับ เป็น ที่ขึ้นมรดกโลกอีกด้วยนะครับ จากองค์กรยูเนสโก เป็นตึกแดงแห่งแรกในประเทศอังกฤษเลย ถ้าใครมาที่นี่ก็แนะนำให้มาเช็คอินถ่ายรูปไปเดินไปกันต่อ โอเค และตรงนี้ก็คือ Belly Fully นะครับ ข้างหลังผมเป็นรูปปั้นที่นอกจาก วง Beatles แล้วคนนี้ก็เป็นนักร้องตำนานระดับโลกอีกเหมือนกันนะครับ เขาตั้งอยู่ตรงริมแม่น้ำเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับก็คือ Billy Fury นะครับ เจ้าของเพลงฮิตอย่าง Halfway to Paradise แน่นอนว่าบ้านเกิดของเขาก็อยู่ที่นี่คือลิเวอร์พูลนี่เอง ถ้าใครอยากจะมากระทบไหล่กับนักร้องดังยุค 50 นะครับ ก็มาถ่ายรูปกันได้ที่นี่ เดี๋ยวผมขอกระทบไหล่เขาก่อน กระทบไม่ได้เขาอยู่สูงเกิน เราจะปีนขึ้นไปได้ไหม จับก็ได้อะจับแค่นี้ก็โอเคละ <laughs> ได้จับขานักร้องคนดังแล้วนะครับ ในยุค 50 ซึ่งผมยังไม่เกิดเลย และที่สำคัญนะครับกุญแจล็อกเกี่ยวกับความรักนะครับ ไม่ได้มีที่เฉพาะเกาหลีเท่านั้น เพราะว่าที่ลิเวอร์พูลก็มีเหมือนกัน อย่างตรงนี้นะครับ ติดริมแม่น้ำเขามาล็อกกุญแจกันคล้องกุญแจเพื่อที่จะคล้องรักกันตลอดไป ซึ่ง มีคนมาคล้องกุญแจตรงนี้เยอะมากครับ เหมือนในหนังกวนมึนโฮเลย ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นก็มีนะครับป่ะเราเดินต่อกันไปครับ ไปพิพิธภัณฑ์ เราก็มาหยุดอยู่ที่หน้า Museum of Liverpool ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คกันข้างในว่ามีค่าใช้จ่ายไหม ถ้าไม่มีค่าใช้จ่ายผมก็น่าสนใจที่จะเข้าไปชม museum ข้างในนะครับ เพราะว่าเป็นอาคารที่ค่อนข้างที่จะรูปทรงแปลกตาแล้วก็สวยมาก ซึ่งข้างในนี้นะครับก็ไม่ต้องเสียค่าเข้า แต่ว่าจะเต็มใจให้บริจาค ถ้าใครอยากจะบริจาคก็ 5 ยูโรนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้บริการค่าเข้าฟรี เสร็จจาก Museum of Liverpool แล้วนะครับ เราก็เดินตรงเลียบชายแม่น้ำเพื่อที่จะไปถ่ายรูปกับแลนด์มาร์คคือรูปปั้นทองสำริดนะครับของวง Beatles ซึ่งคนกำลังไปถ่ายรูปกันเต็มเลยครับ และนี่แหละครับรูปปั้น The Beatles นะครับ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ต้องมาเช็คอิน บริเวณริมแม่น้ำเมอร์ซี่รูปปั้นนี้นะมีน้ำหนักถึง 1.2 ตัน แล้วก็เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง แล้วก็มี ดนตรีเปิดหมวกมาตั้งข้างๆนะครับ และถัดไปใกล้กับรูปปั้นนั้นก็คือตึก Royal River Building เป็นอาคารหนึ่งในอาคารที่เคยได้ชื่อว่าเป็นอาคารที่สูงที่สุดในยุโรป ตั้งอยู่ใกล้กับรูปปั้นนะครับ แล้วก็ริมแม่น้ำเมอร์ซี่ ความโดดเด่นของอาคารนี้คือหอนาฬิกานะครับที่มีขนาดใหญ่กว่าบิ๊กเบน มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากครับที่นี่ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถนั่งเรือชมแม่น้ำเมอร์ซี่ได้ที่นี่นะครับ สวัสดีครับ และวันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมจะมาล่องเรือแม่น้ำแมรี่ แล้วเราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วเรือมาเทียบท่าพอดี เขาบอกว่าให้มาถึงก่อนที่เรือจะออก 10 นาที Thank you. Thank you. ก็ได้สแกนตั๋วเรียบร้อยแล้ว เรือมาเทียบท่าพอดีครับ ใช้เวลาในการล่องเรือ 50 นาที ระหว่างที่เราจะนั่งเรือ Ferry Cross the Mersey นะครับ ก็คือเราจะสามารถเห็นบรรยากาศสองข้างแม่น้ำของ Mersey จะเห็นสถาปัตยกรรมตึกราบ้านช่องต่างๆ ทั้งด้านขวาและด้านซ้ายเขาจะวนเป็นวงกลมนะครับ ใช้เวลา 20 นาทีเพื่อที่จะไปตรงอ่าวปากอ่าวทะเล แล้วก็อีก 30 นาที เพื่อที่จะกลับเข้ามาที่เดิมนะครับ ใช้เวลารวมทั้งหมด 50 นาทีครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศเรือล่องแม่น้ำเมอร์ซี่แล้วก็พร้อมกับเพลง Ferry Cross the Mersey นะครับ ของวง Beatles เป็นเพลงที่ดังในลิเวอร์พูลนะครับ เราก็เริ่มออกเดินทางกับเรือนะครับ ซึ่ง จะมีเพลงไว้คอยอธิบาย มีไกด์ไว้คอยอธิบายเกี่ยวกับการเดินทางนะครับ ทั้งสองข้างฝั่ง ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา เราจะ เดินทางเป็นวงกลม แล้วก็มาจุดที่เดิมนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการล่องเรือเฟอร์รี่ Called the Mersey นะครับ เป็นการล่องเรือที่โรแมนติกมากครับ แล้วก็มีเพลงให้ฟังด้วย Ferry Called the Mersey นะครับ 50 นาทีคุ้มมากครับผม บรรยากาศสวยมากแต่เราลงเรือแล้วก็ไปดูสถานที่ที่น่าสนใจกันต่อครับ เดี๋ยวเราไปทานอาหารกลางวันกับเพื่อนกันครับ แต่ไม่รู้ว่าเราจะไปทานอะไรกันที่ไหน เดี๋ยวผมเดินเล่นรอบๆ ตรงนี้ก่อนดีกว่า และหลังจากที่เราทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่ Metropolis of
Metropolitan Cathedral of Christ the King.
ซึ่งสถานที่นี้นะครับเป็นโบสถ์คริสเตียนที่ดู modern มากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นโบสถ์ที่อยู่ในลิเวอร์พูลมีลักษณะเป็นทรงกลม แล้วก็ตรงกลางจะเป็นกระจกที่ขึ้นไปสูงมากนะครับ และทางเข้าคืออลังการมากครับ ใหญ่มากๆด้วย เขาให้เข้าชมฟรีนะครับ ที่นี่ไม่มีเสียค่าใช้จ่าย ลักษณะของโบสถ์คือเป็นวงกลม พอเข้าไปข้างในแล้วเราก็ต้องเงียบเสียง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราพูดได้ป่ะเข้าไปข้างในกันครับ ข้างใน จบไปแล้วนะครับสำหรับการทัวร์โบสถ์ Metropolis Cathedral of Christ in the King นะครับ โบสถ์ด้านหลังของเรา แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินเที่ยวต่อในเมืองนะครับ ไปกันต่อแต่ไม่รู้ว่าที่ไหน สวัสดีวันศุกร์ครับ และตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่เมืองลิเวอร์พูลนะครับ กับทรงผมใหม่ เราจะเดินเล่นรอบๆ ไปเรื่อยๆ ทุกคนแล้วเราก็มาหยุดอยู่ที่หน้า World Museum นะครับ ไม่รู้ว่าที่นี่เขาให้เข้าฟรีหรือเปล่า แต่เดี๋ยวเราลองไปเช็คข้างในกันดีกว่าครับ แต่ผมเห็นในเว็บไซต์ก็คือเข้าฟรี แต่ไม่แน่ใจว่าต้อง booking หรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปถามข้างในกันดีกว่า แล้วเราก็เข้ามาข้างในนะครับ ซึ่งเข้ามาข้างในก็จะเจอกับซากกระดูกของยุคไดโนเสาร์ แล้วก็ผมขึ้นมาที่ชั้นหนึ่ง จะเห็นกับอควาเรียมนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่เห็นอยู่นี่ก็คือดอกไม้ทะเลที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็กับพันธุ์ปลาการ์ตูนปลานีโมนะครับ ที่สำคัญที่นี่ฟรีด้วยนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้อง booking มา เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับพิพิธภัณฑ์ World Museum นะครับ ซึ่งเขาเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 5 โมงเย็นยกเว้นวันจันทร์นะครับ ที่เขาจะปิด และที่สำคัญนะครับ ฟรีด้วยถ้าใครมาที่ลิเวอร์พูลผมแนะนำให้มาที่นี่ด้วยครับมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากเลยครับ แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเดินเล่นไปเรื่อยๆ วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่นะครับ ระหว่างเดินกลับโรงแรมนะครับ เราก็จะเจอกับบ้านที่ผิดรูปผิดแบบนะครับ ก็คือเป็นบ้านที่ตีลังกาเป็นเหมือนเอาไว้ให้ถ่ายรูปนะครับ เสียค่าเข้าอยู่ที่คนละ 5 ยูโร สามารถเข้าไปถ่ายรูปข้างในบ้านหลังนี้ได้ครับ ทรงผมใหม่เย็นหัวมากๆครับ โล่ง รู้สึกสบายหัว แล้ววันนี้มีโชว์ Disney on Ice ที่นี่ด้วยนะครับทำให้คนค่อนข้างที่จะหลั่งไหลมากันเยอะ เพราะว่าวันนี้มีคนดูมากกว่า 7,000 คนใน arena ของเราในโชว์วันนี้ ซึ่งเป็นวันศุกร์มีโชว์แค่โชว์เดียวไปเดินกลับโรงแรมกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปทำงานไม่ทัน จบไปแล้วนะครับสำหรับทริปที่ลิเวอร์พูลนะครับ 7 วันนะครับ เราได้ไปเที่ยวสนามฟุตบอลได้ไปดู castle ที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็ได้ไปล่องเรือในแม่น้ำเมอร์ซี่นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเป้ลุยโลกด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย